เอ้ยมันอยู่นี่พี่ไนล่าตาย
แก๊งกระจอกจัด
ป้า
ใครไม่เล่นเล่นผิดรุ่นละ โอ้ย
โอ้มึงหมัดมหัศจรรย์ไหมเนี่ย
กระจอก ดูแอดมินแอดมินบินดูผมนะครับ โอ้ยทุกคนดูครับ โอ้ยดูแอดมินครับเห็นปะ แอดมินดูผมไหมเนี่ยผมเป็นตลกนะครับเนี่ยมาดูผมเนี่ย คือมันไม่ขึ้นลงขึ้นหลอกเลยครับอืม แอดมินบินดูด้านบนเหรอครับ
สองพันห้าครับ
ไอ้เหี้ยแกโคตรกาก
โหลดพี่มึงหมัดเทพเจ้าดาวเสาร์ไปเลยพี่
อะไรครับ
คน
ผมเป็นนักมวย
อะไรต่อยหมัดเลยยี่สิบ เต็มไหมเนี่ย
อะไรครับผมเป็นนักมวย หมัดยี่สิบอะไรหมัดปกติโอ้
ฉีดยาไหมครับ
หมัดละยี่สิบอะไรโอ้พี่เอ้ยมึงดูศพนั่นน่ะนอนอยู่นั่นน่ะถ้าไม่ได้ต่อยหมัดละยี่สิบต่อยหมัดปกติมันไม่เป็นแบบนี้หรอกเอ้า
โอ้มันก็มันไม่เป็นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผมก็ต่อยปกติอะไรเนี่ยเนี่ย
เอามี GoPro ครับมี GoPro ครับว้ามี
เนี่ย มันลดไหมล่ะเนี่ย มันลดไหมเนี่ย
GoPro ครับมี GoPro ตั้งแต่แรกเนาะ
GoPro อะไรครับอะไรคือ GoPro ครับ
มี GoPro ครับมี GoPro ตั้งแต่แรกเนาะ
อะไรคือ GoPro ครับ
ตอนนามอ
อะไรคือ GoPro ครับไม่รู้จักครับ
ฉีดยาไหมครับ
เอ้ามี GoPro ไหมครับ
มันคืออะไรครับ แต่แก๊งกากครับแก๊งกากจริงครับ
รู้รู้จักป่ะครับเนี่ย GoPro เนี่ย
แก๊งกากครับ
เอ้า
อ๋อครับแล้วไงครับแล้วไงแล้วไง
ครับแก๊งกากครับ
แล้วไงเอ่ย
ครับ ครับแก๊งแก๊งแก๊งตุ๊ดครับแก๊งตุ๊ดสีก็ตุ๊ดแล้ว
ต้องต้องสนหรือเปล่าอันนี้ อ่าเราเราต้องสนหรือเปล่าครับต้องสนหรือเปล่าต้องสนหรือเปล่า
ครับครับครับพี่ครับ
ครับครับครับ
เขามาห้าคนลุมต่อยมึงคนละสิบหมัดมึงน่าจะตายนะน้อง มึงต่อยเขาคนสามสิบหมัด
<laughs>
ผมบกเลยนะ ใช่เหรอเอาดี
พอพอพอประเทศกากครับ